รถตัวนี้รถขวัญใจเด็กผู้ชายที่ทุกคนชอบรถขยะ
รถขยะ
DIY นะจ๊ะ
<laughs> โอ้
สามารถเปิดได้แล้วก็สามารถปุ๊บเท
อ้าวเทขยะได้ด้วย
ได้ใช่ถังขยะเปิดได้จ้า
ในเซ็ตเขามีมาให้นะจ๊ะ
จ้าแล้วนอกจากนี้มันยังสามารถที่จะ
อุ้ย
ประกอบกับเลโก้ได้เพราะมันเป็นฐานเลโก้ด้ว่ย
ใช เหมือนแบบตามรูปแบบนี้เลย
นี่ขอกลับมา DIY นิดนึงก็คือตัวรถมันเนี่ยเราสามารถที่จะแยกชิ้นส่วนแล้วประกอบขึ้นมาเป็นรถใหม่ได้ตามนั้นเลยนะ
เออสวยเนอะ
แยกกระจกแยกกระจังได้ทุกอย่างนอกจากนี้ข้างหน้านี่เรายังสามารถใส่พลขับได้1ตัว
เออ <laughs> ก็เอาเลโก้มาใส่นะ
ใช่
ในเซ็ตตัวนี้ไม่มีให้นะ
ในเซ็ตไม่มีให้นะแล้วก็มีเสียงมีไฟด้วย นี่ข้างหลังสามารถเปิดได้ด้วยนะนี่
เปิดท้ายชัวบ
ชาร์จเวลาเราประกอบ
คราวนี้พอเราเทขยะเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ไปเปิดออก
เราก็จะวิ่งแล้วเราก็จะไปวิ่งแล้วนี่มันจะมีเสียงแรงเฉื่อยด้วยมาแล้วไปเปิดเราออกใช่ไหมอย่างที่ว่า
ขยะเอาออกได้
ว้าขยะก็อยู่ข้างหลังฟืบ
นี่อุปกรณ์เขามีให้นะ มีหัว3 หัว
นี่หนามาก พลาสติกดีมาก